สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
วันนี้มาในนามแบรนด์
ครับผมวันนี้เราเป็นตัวแทนนะผมมาในงาน Siam Paragon World Fashion 2025 เทรนครับผม
ครับผมของผมเป็น Friend of House Loewe ครับ
ของผมเป็น BA Versace ครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างวันนี้ เป็นยังไงบ้างวันนี้บรรยากาศเราต้องยังไงอะไร
ครับผมวันนี้ก็งานยิ่งใหญ่มากครับผมก็เอาจริงๆก็ไม่คิดว่าแบบโอ้ทางสยามพารากอนจะจัดเต็มขนาดนี้เพราะว่านอกจากเราสองคนแล้วที่มาเป็นตัวแทนของ
ครับ
Loewe กับ Versace เนี่ยยังมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการเนี่ยที่เป็นทั้ง
ครับ
BA
เย่แฟนเฮาส์ใช
เป็นทั้ง Friend of House เป็นทั้งตำแหน่งอื่นๆของแบรนด์อื่นๆเนี่ยแล้วก็มีศิลปินแล้วก็นักแสดงอีกหลายคนที่มาเดินแบบในวันนี้ในนามแบรนด์ต่างๆด้วยครับผมก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่กันมากๆแล้วก็เดี๋ยวรอชมกันเลยว่าตรงลานชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
่ ครับ ครับ ชั้นหนึ่งจะเป็นยังไงครับ
เห็นว่าเดี๋ยวมีเดิน
ใช่ครับผมละ
ใช่ครับผม
ไอ้นะครับ
อะไรนะครับ ครับผมใช่ครับ
ครับธีมใช่
ก็วันนี้เป็น total look เลย
โต้ลุก
ของผมก็จะเป็นของฝั่ง Loewe ครับอันนี้ก็เป็นลุคสดจากรันเวย์เลยของคุณปอนก็
เออ ครับผมอันนี้ก็เป็นถ้าเป็น Versace ครับผมเป็น iconic ครับผมใช้เป็น Barocco กับ blazer ครับผมใช่
แต่แบบซูเปอร์โมเดลอย่างเรามันต้องทำไม
โอ้โห
<laughs>
เอาจริงๆตื่นเต้นนะเพราะเห็นว่ามีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากเหมือนกัน
ครับ
ครับผมใช่ก็จะให้เต็มที่
กับเรื่อง
พี่ถามภูวินหน่อยเห็นล่าสุดโพสต์ทวิตเตอร์
ครับผม ครับผม
มันเกี่ยวกับบุฟเฟ่ต์มันยังไงอ่ะ
เปล่าครับคือแค่บ่นเฉยๆครับผมคือแบบผมอ่ะแค่เขาเรียกว่าอะไร
กินเยอะเป็นคนกินเยอะ
ไปกินเป็นคนกินเยอะแล้วก็เดือนเนี้ยเป็นแบบการกินบุฟเฟ่ต์คนเดียวรอบที่แบบเจ็ดแล้วมั้ง
ใช่
มันเหงา
อืม
คือมันไม่ได้เหงาพี่แต่มันแค่แบบว่าคือสำหรับผมว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะเรากินเยอะไงแต่ว่าเราดันไปถ่ายทวิตแล้วไปเจอแบบ checklist
checklist อ่า
เราเคยเล่นกันไหมว่าจะมี checklist แบบคุณเคยทำอะไรคนเดียวมาแล้วบ้างแล้วเราก็นั่งไล่อ่านแล้วเราก็ดู checklist เคยดูคอนเสิร์ตคนเดียวไหมเคยอ่ะเคยทำนู่นคนเดียวไหมเคยอ่ะเคยไปนู่นคนเดียวไหมเคยกินบุฟเฟ่ต์คนเดียวไหมเคยแล้วเราดูไปดูมาแบบเฮ้ย checklist นี้ทำไมเราเคยทำคนเดียวแบบเกือบหมดเลยวะ
ครับ
ก็เลยแบบเขียนลงไปทวิตดีกว่าแบบ เรา มันอาจจะดูเศร้านะแต่ว่า
ดูเศร้าจัดเลย
เราแค่กินเยอะเฉยๆมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
อ่า
ไปถึงแบบ ไปกินบุฟเฟ่ต์คนเดียวได้อ่ะ
มันคุ้มกว่าพี่
ไม่คือ
เฮ้ยมันคุ้มยังไง
แบบ
ไม่มีใครแย่งกิน
คือ
บุฟเฟ่ต์มันก็จ่ายตัวหมดอยู่แล้วนะ
เฮ้ยมันเป็นบุฟเฟ่ต์ทุกคน
ใช่ ไม่คือเราเป็นคนกินเยอะแบบ
ใช่มันกินไม่อั้นด้วยใช่ครับ
ใช่แบบถ้าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอาหารประเภทเดียวกันอย่างเช่นแบบปิ้งย่างอย่างชาบูอย่างเงี้ยเราไปกิน
ครับ อ่า
à la carte อ่ะ
มันแพงนะ
เรากินเยอะจนมันแบบ
ทะลุไป
มันแพงเว้ยมันทะลุ
อืม
ใช่เราเป็น top spender แน่นอนแต่ว่าถ้าเรากินบุฟเฟ่ต์อ่ะเราคุมราคาได้แล้วเรากินได้เท่าเดิม
ราคาได้
กินได้เท่าเดิมกินได้ไม่อั้นใช่
แล้วถูกกว่าเราด้วย
ครับ
สาเหตุ
ภูวินกินเยอะแค่ไหนอะ
โห
กินเยอะแค่ไหน
เพราะว่า ถ้าพี่ดูจากหุ่นภูวิน ไม่น่าจะกินเยอะมาก
อุ้ยกินเยอะครับกินเยอะเพราะว่า
กินเยอะครับแต่ว่าออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยอะใช่ครับ
ใช่คือแบบทั้งสองคนเป็นคนกินเยอะเพราะว่าเป็นคนออกกำลังกายเป็นคนเล่นกีฬา
ครับผมใช่
แล้วทำไมไปกินคนเดียวไม่ชวนเพื่อนไปเพื่อนไม่ไปด้วยเหรอปอน
ไม่ชวนปอนอ่ะ
เพราะว่าชีวิตประจำวันปกติเราไปกินข้าวคนเดียวไงเราทำงานเราก็มีเวลาเรากินข้าวแล้วไปทำงานต่อไง
ไม่ไป อ๋อ
อย่างเช่นแบบวันนั้นที่เราเขียนก็คือแบบเราก็บ่นว่าเราวิ่งงานไงแบบตอนเช้าเราไปทำงานหนึ่งแล้วเรามีเวลาเว้นกินข้าวแล้วไปทำอีกงานหนึ่งอย่างเงี้ย
เอา
อย่างก่อนกินกับหลังกินรู้สึกความรู้สึกต่างกันไหมแบบว่ารู้สึกผิดไหมแบบเฮ้ยฉันทำอะไรลงไปเปล่า
ปกติก็ไม่รู้สึกผิดนะมีวันนั้นเนี่ยแหละพอไปไถ checklist นั้นน่ะก็รู้สึกแบบเออหรือว่าเป็นที่เราผิดปกติที่กินบุฟเฟ่ต์คนเดียว
อ่า
ไม่แต่ไอ้
อืม
checklist นั้นมันเช็คเพื่ออะไร
จำไม่ได้แล้วผมจำได้ว่าแบบมันแค่ขึ้นมาใน
อยากเล่นหรือ
feed เฉยๆเหมือนแบบคุณเป็นคนแบบทำอะไรคนเดียวบ้างเออ
คนเดียวบ้าง feel ศิลปินเนี่ย
ใช่
แล้วพอไล่เราก็เยอะเหมือนกัน
ติด
เยอะเหมือนกันใช่
เห็นเพื่อนไม่สงสารอยากไปกินเป็นเพื่อนเขาเหรอ
ครับยังไงครับ โอ้ยจริงๆแล้วไปกินด้วยกันบ่อยครับผมแต่ว่าแค่ไม่ลงสื่อครับผม
เฮ้ย ครับผม
อ๋อ
ตอนเห็นเขาวีนั้นของเขาเรารู้สึกไง
<laughs> รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเศร้าจังเลยอะ แต่ผมเข้าใจนะบางทีแบบเวลาเราทำงานเสร็จเหนื่อยๆแล้วเราผ่านร้านอาหารที่แบบว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยเราก็แวะเหมือนกันเพราะด้วยความเรากินเยอะแล้วมันก็ช่วยประหยัดด้วย
อยาก เออ
ใช่ครับ
สุดๆครับพวกเราสองคนกิน
เออ
เคยคิดจะลง
เยอะมาก
ที่แบบว่าแข่งกินจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแบบไปทำ challenge ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย เราสองคนเคยไปกินบุฟเฟ่ต์กัน แล้วคือเป็นแบบว่าทำงานเสร็จแล้วคือมันเหนื่อยมากคือกินกันแบบสุดเหมือนกัน
อ่า อืม
เฮ้ย
ใช่ครับหลายถาดเหมือนกันฮะ
ครับผม คือถ้าแข่งกินนะผมว่าแข่งได้แต่ว่าหลังแข่งแล้วจะสภาพเป็นไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้แต่ผมว่าผมสู้ไม่ได้นะมันกินเยอะจริง
คือภูวินกินเยอะกว่าปอน
กินเยอะกว่าใช่
ผมว่า
เคย
เขา
เยอะกว่าผม
กลัวไหมว่ากิน
ผ่าน
ว่าเยอะกว่า
เยอะๆเราสองคนกินเยอะอย่างเงี้ยร้านเขาแปะป้ายอะค่ะ
<laughs> ไปป้ายแบนเหรอ
โอ้ย <laughs> ไม่กลัวครับไม่กลัว
คำเตือนคำเตือน
คำเตือนเหรอ
คำเตือน
บอกผมว่าผมเชื่อว่าน่าจะมีนักแข่งที่ถูกแบนไปแล้ว
อ่า
นักแข่งกินที่ถูกแบนไปแล้วผมว่าพวกผมน่าจะเทียบกับพวกเขาไม่ได้
เอาใช่
เอาแล้วอย่างแบบกินขนาดเนี้ยแบบดูแลยังไงแบบเรื่องหุ่นดีอยู่เลยแบบ
ให้รูปร่างมันดี
เข้าฟิตเนสออกกำลังกายเพราะว่าแบบเหตุผลที่ต้องกินเยอะเพราะว่าเราใช้พลังงานเยอะอยู่แล้วเราออกกำลังกายเยอะอยู่แล้ว
อ้าว เป็นออกกำลังกาย ใช่ครับใช่ ครับผม
ไม่ได้ลำบากในการเอาออกแบบว่า
เฮ้ยถามผมอินในเรื่องนี้ออกกำลังกายเนี่ย
ไม่แต่เราต้องเลือกกินไง
เราเลือกกินใช่ใช่
เออ
คือว่าเราสองคนเป็นสายแบบว่ากินเยอะแต่ว่าต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
ใช่ ใช
แต่เว่ลาเรากินบุฟเฟ่ต์เราก็เลือกกินนะว่าเราจะกินแบบอะไรบ้างใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ ครับผมถ้ามีใครสนใจที่จะเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ผมนะผมไม่ติดนะครับผมไปได้นะครับ
ชอบกินแบบไหน
ฮะ
ชอบกินแบบ
อะไรที่เป็นเนื้อสัตว์
เนื้อครับเนื้อไม่ติดมันครับผม
อ่าใช่ โปรตีนเน้นโปรตีนฮะ
ไม่ติดมันใช่อย่างเช่นสมมติเราไปกินชาบูอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเลือกจิ้มซอสไม่จิ้มซอสเหมือนกันผมไม่จิ้มซอส
เออ
ผมไม่กินซอสเลย
อ๋อ มีทริคในการกินอยู่
ใช่ครับคือเน้นเนื้อมันจะเป็นโปรตีนทั้งหมดเลยเอาแล้วไงล่ะเข้าเรื่องจริงจังซะแล้ว
ใช่ใช่ อืม
แกงแกก็น่ากลัวเหมือนกัน
ไปนะครับ
แกพวกแกก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
<laughs>
และมีอะไรแบบ
โดน
พีคๆอีกบ้างที่เราทำคนเดียวได้
มีอะไร peak ๆอีกบ้างเหรอคือมันก็ไม่เชิง peak หรอกอ่ะสำหรับเรามันไม่ peak แต่กับแบบการแบบอ่ะไปคอนเสิร์ตคนเดียวไป music fest คนเดียว
อันนี้ใช่นะ
ดูหนังคนเดียวอย่างเงี้ยไม่รู้มันแปลกไหมแต่ว่าเราก็ทำมาแล้ว
ไม่แปลกไม่แปลกลูก
ไม่แปลก
แป๊บนึงนะผู้วินหันไปทางฝั่งนู้นเลยเออเดี๋ยวไม่แปลกแล้ว
ไม่แปลกอะเออ
คนเรามัน
หรือไปด้วยกันไหมครับ
ดูหนังคนเดียว
เบอร์อะไรคะ
คือดูหนังคน
add ไลน์มา add ไลน์มา
ดูหนังคนเดียวเนี่ยคือผมสามารถทำได้เฉพาะเรื่องที่ผมชอบแค่นั้นเองใช่ครับใช่
อ่ะเขา checklist พอมี checklist ไหม
เยอะเท่าเขาไหมคนเดียวเยอะเท่า
บุฟเฟ่คนเดียวไหม
เที่ยวคนเดียวผมเป็นคนไม่ค่อยทำอะไรคนเดียวเลยครับทำไงดี
เขาไหม
อืม
ใช่คือแบบว่ามันเหงาไปอ่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำคนเดียวคือดูหนังที่ชอบแล้วกัน
อืม
ซุปหนังซูเปอร์ฮีโร่ผมดูคนเดียวได้
อ่า
ใช่แต่หนังผีดูคนเดียวไม่ได้ครับกลัวครับ
ก็เนี่ยนางผีดูคนเดียวไม่ได้ชวนเลยพี่ๆเลย
เชิญเลยพี่ละ
น่ากลัวกว่าผีเลยนะ
โอ้ยไม่หรอกโอ้ โอ้โหครับ
ครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ผมขอบคุณครับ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 
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สัมภาษณ์เรื่องกินบุฟเฟ่ต์กันเถอะ
บุฟเฟ่ต์เน้นบุฟเฟ่ต์
อ่ะสองคนกล้องนี้ลูก